นับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่คนให้ความสนใจกันมากทีเดียวนะคะ เพราะทั้งรอบสื่อมวลชนและรอบแสดงจริงเมื่อค่ำวานนี้ ก็มีผู้ไปชมกันแน่นขนาดไม่ว่าจะเป็นคนดังจากวงการต่างๆ รวมทั้งคนในวงการบันเทิงเองก็มาชมกันไม่น้อย อาทิอัษฎาวุธ จิ๊บวสุ ลูกเกดเมทินี ถกลเกียรติวีรวรรณ พร้อมทั้งนักแสดงในสังกัด รวมทั้งศิลปินรุ่นใหญ่ที่คุ้นเคยกับเต๋อตั้งแต่ครั้งร่วมวง The Impossible อย่างวินัยพันธุรักษ์ก็ไม่พลาดงานนี้ค่ะ
พิเศษจริงๆคือ มาเพื่อคอนเสิร์ตของเต๋อเขานะฮะ แล้วก็ยัง คิดถึงเพื่อนอยู่เสมอ
นอกจากนี้ศิลปินแกรมมี่รุ่นหลังๆที่ไม่ได้ขึ้นแสดงในครั้งนี้ก็ยังขนขบวนมาชมกันเกือบทุกคนไม่ว่าจะเป็นคูณสามซุปเปอร์แก๊ง ทีนเอ็กเกรดเอ ตอง และนิโคเป็นต้น ส่วนศิลปินรุ่นพี่ที่มีโอกาสได้ขึ้นโชว์บนเวทีนั้นคงไม่ต้องพูดถึงความรู้สึก เพราะแต่ละคนต่างก็มาด้วยใจที่มีให้กับพี่ชายผู้ล่วงลับเรวัติพุทธินันท์ค่ะ
ดีใจเป็นเกียรติมากที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ เพราะว่าตินาเองก็เคยมีโอกาสแล้วก็โชคดีมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เต๋อมาก่อนนะคะ ก็เป็นวันที่พวกเราทุกๆคนจะมารำลึกถึงพี่ชายที่เรารักกันทุกๆคนนะคะ
พี่ว่ามันเป็นหัวใจของพวกเราทุกคนที่ทำได้แค่นี้เท่านั้นเอง ที่เราจะทำให้พี่เต๋อได้ ความจริงเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่เราทำได้แค่นี้พี่ก็ว่าพี่เต๋อคงชอบแล้ว เพราะว่าสิ่งที่พี่เต๋อทำให้พวกเราโดยเฉพาะ มีไว้ให้พี่ แค่นี้ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้พี่เต๋อได้หมด